สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ 12 ค่ะเดือนกุมภาพันธ์นะคะปีพุทธศักราช 2569 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากแม่ตีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องค่ะ แนวทางของแม่ตีค่ะงวดที่ผ่านมาเขาเลขในตารางเด้อพี่น้องเด้อ9669นะคะพี่น้องคะเลขในตาราง9669นะคะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะแม่ตีมีแนวทางมาฝากแล้วนะคะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงแรกนี้ของแม่ตีค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ซี่นี่นะ
จ้าแม่ตีค่ะสวัสดีนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแม่ตีค่ะ
น้อง FC สวัสดีจ้าวันหนึงก็หลุดไปกันในตารางก็มาเข่าคือเก่าเนาะพี่น้อง FC
ค่ะ
6996
ค่ะ
เลข46น่ะมาตัดถิ่ม45 46ตัดถิ่ม
อืมค่ะ
ไงก็พ่อสุบินแล้วก็ได้คือเก่าล่ะแต่ว่าเราถึงสองตัว
เออโอ้ยถึงสองตัวก็ดีได้แหละค่ะแม่ตี
เราถึงสองตัว
ค่ะ
แม่ตีตัดเลขถิ่มเนาะงวดที่ผ่านมาน่ะ
ค่ะ
แม่ตีก็มาตัดถิ่มสามคู่ก็มาตัด45 46 41ออกกันแล้ว พอสุบินแล้วก็ดึงไป ซื้อกันเบิดทุกคู่เลยบัดนี้แต่ว่าแม่ตีเฮ็ดได้46ดอกว่างวดบางหนึ่งนี่
ค่ะ
ตัดถิ่มบัดนี้ความมาเอา26นะแอด46เฮ็ดไปแล้วตัดถิ่มสามหาง
โอ้มาเอา
พอสุบินแล้วก็ได้คือเก่า
26 ค่ะ
มันก็ออกพี่เด้มันออกตัวยุทธเลียงพี่เลข8คู่8หางนี่93ทั้งเทิงน่ะ
ค่ะ
26ทั้งใต้น่ะนี่ละมันมาออก6996
ค่ะ
ในตารางเนาะจ้าเนาะตัวเด่นนี่หลีว่าในตาราง
แมนค่ะแม่ตีค่ะ
เอาวันนี้เขาเลี้ยงแล้วเนาะเว้าโดนเลยพี่น้อง FC ถาฟัง
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งหมดดอกพี่น้อง FC ส่วนสิได้ฮอดมื้อดอกยังอีกนอนฝันอีกคืนนึงนะจ้า
ค่ะ
วันนี้เอาวิ่ง 2 กับ7
วิ่ง วิ่ง2กับ7ค่ะ
จ้า2กับ7ประกันเลขตารางกับ920
920ค่ะ
367
367ค่ะ
เป็นเลขตัวเก่าพี่น้อง FC เพราะว่าเอาเลขท้ายเก่ามาเฮ็ดแม่จ้า
ค่ะ
ก็ได้เลขตัวเก่าคือเก่าเพราะว่ามันออกท้ายเก่าเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยมาได้เลขตารางตัวเก่าแต่ว่าตัวเก่านี่แม่ตีบ่จับดอกพี่น้อง FC 9669นะ วันนี้ก็จับคู่วันนี้ก็26
26ค่ะ
09
09ค่ะ
39
39ค่ะ
70
70ค่ะ
74
74ค่ะ
79
79ค่ะ
91
91ค่ะ
41
41ค่ะ
84
84ค่ะ
45
45ค่ะ
15
15ค่ะ
32
32ค่ะ
42
42ค่ะ
เลขสามตัวก็มีอยู่สี่คู่เลยจ้า626
626ค่ะ
039
039ค่ะ
279
279ค่ะ
ตัวนี้นั่นเป็นเลขฝันเด้อพี่น้อง FC 445
445ค่ะ
กันไว้กัน45อุดกันไว้44
44ค่ะ
81
81ค่ะ
อันนี้วงกลม
ค่ะ
วงกลม44 44วงกลม
44วงกลมค่ะ
26วงกลม
26วงกลมค่ะ
09วงกลม
09วงกลมค่ะ
39วงกลม
39วงกลมค่ะ
70วงกลม
70วงกลมค่ะ
74วงกลม
74วงกลมค่ะ
79วงกลม
79วงกลมค่ะ
15วงกลม
15วงกลมค่ะ
งบหน่อยทุนหน่อยแล้วพี่น้อง FC มันให้งบหน่อยทุนหน่อยก็มี4คู่4หางละจ้า งบหน่อยทุนหน่อยนี่ก็มีอยู่26ดอกจัน
26ดอกจันค่ะ
09ดอกจัน
09ดอกจันค่ะ
39ดอกจัน
39ดอกจันค่ะ
70ดอกจัน
70ดอกจันค่ะ
อายุลำดับที่4บัดนี้ตัวนี้
ค่ะ
อายุลำดับที่4เลยบัดนี้ เฮ็ดไปตามสูตรละพี่น้อง
<laughs>
FC ธรรมดาที่เป็นตัวที่1นี่จ้า70ก็เฮ็ดไปตามสูตรละจ้าที่อยู่ลำดับที่เท่าใดก็ได้จ้า
ค่ะ
วันนี้ให้งบหน่อยทุนหน่อยให้2คู่2หางดอกจันเด้อพี่น้อง FC พระเอกนางเอก26ดอกจัน5ดาว09ดอกจัน5ดาว ตัวเดียวโคโลก็26เลยพี่น้อง FC ตัวมักตัวสอบเลข3ตัวเนี่ยก็ตัวใดอยู่ทั้งหน้าแม่ตีก็มักตัวนั่นล่ะจ้าพระเอกนางเอกอยู่ทั้งหน้านี่แหละจ้า
ค่ะ ค่ะ
ตีบ่ได้วงให้ก็ขีดเส้นใต้ให้ละจ้า
ค่ะ
ก็ซื้อไว้ละตัวละบาทละใดไปห้าเพิ่นให้ถือติ ซื้อถิ่มไว้ตัวละบาท2 บาทไปเลข3ตัวก็ได้
ค่ะ
แม่ตีก็ สู้ๆกันไปดีละจ้าแม่ตีก็ เขาบ่หลุดก็แม่ตีก็สิให้เจิญว่าพี่น้อง FC เศร้าติดตามล่ะแม่ตีก็สิเฮ็ดให้อยู่สิบ่ถือเขาบ่เข้าแม่ตีก็สิเฮ็ดให้คือเก่านี่ล่ะจ้า
<laughs> ค่ะ
พี่น้อง FC เพราะว่าแม่ตีมันชีวิตอยู่กับเลขคณิตแล้วเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
<laughs> ชีวิตอยู่กับเลขคณิตแล้ว
<laughs> ค่ะ
เข้าบ่เข้านี่ แม่ตีก็สิให้พี่น้อง FC ไปคือเก่าแล้วจ้าผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
เป็นแค่แนวทางมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ส่วนความฝันฝันวางสิเด้อ
ค่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้ชายนอนเฮียงกันแบบที่ว่า ผู้หญิงนอนอยู่ทางซ้ายสองคนแหมแอด
โอ้ค่ะ
พี่น้อง FC ฟังแม่ตีเว้าผู้หญิงนอนอยู่ทั้งอันทั้งข้างนี่อยู่ แขนทั้งซ้ายนี่สองคน
ค่ะ
บัดนี้ผู้ชายมานอนอยู่ทั้งท้ายนี่ จังซี่แหมแอดจะบอกแล้วว่าออก46ตัวเก่า
ค่ะ บ่แน่ล่ะแม่ตี
แม่ตีก็เลยว่าเอาเป็น45นะ
ค่ะ
445นะจ้า
ค่ะ
นั่นล่ะคันจะออกตัวเก่านี่46นี่แม่ตีก็บ่ได้จับให้แล้วพี่น้อง FC ตีซอยแม่ตีแน่มันสิเป็นจังได
ค่ะ
ในระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนอนนำกัน
ค่ะ
ผู้ชายก็เอามือขว้าไปจับผู้หญิงซึ่งนั่นเด้
อืม
นี่ล่ะก็แม่ตีตีใส่45 ขว้าไปแต่ว่านางบ่มีอิหยังกันดอกแต่ว่านาง
ค่ะ
ผู้หญิงสองคนนี่ปัดมือผู้ชายผู้นี้ออกอยู่ไวๆอยู่จังซี่แหละ
โอ้นอนเฮียงกันบ่ติค่ะแม่ตี
จ้าผู้หญิงนอนเฮี้ยงกันเฮี้ยงกันอยู่แขนซ้ายทั้งแขนซ้ายจังซี่แหม
อืมค่ะ
ทั้งขวานี่แม่นผู้ชายนอนจังซี่แหม
โอ้แต่ว่า
บัดนี้ผู้ชายผู้นี้เอามือขว้าไปหาไปจับ้ผู้หญิงสองคนนั่นจังซี่แหมจ้า
ไปจับเขา โอ ค่ะ
นั่นล่ะความฝันเอา คือฝันว่าจังซี่ว่าซั่นเมื่อคืนนี่ฝันแล้วก็ลุกมาเขียนไว้แล้วดิจังได๋ก็
อืม <laughs>
445บ่เลขนี่ว่าซั่นจังว่าแม่ตีเอามาลงเนาะจ้า
ค่ะ
แบบว่าผู้หญิงมันสิเป็นอีหยังเนาะพี่น้อง FC ผู้หญิงก็เป็นน้ำซีแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ผู้ชายผู้นี้ก็เอามือไปจับ ปลายน้ำแขนน้ำขาน้ำอีหยังนี่ล่ะมือผู้ชายน่ะปรากฏว่าจังซี่ล่ะ
อืม ค่ะ
แล้วความฝันก็มีตัวนี้ล่ะจ้าพี่น้อง FC
ค่ะ
แบบที่ว่า ความฝันมันก็ซ้ำนี่ล่ะเนาะมันก็บ่หลายคู่หลายหางคือเลขคำนวณเนาะจ้าเนาะ
ค่ะ
สิเข้าคือสิหลุดนี่แม่ตีก็ให้อยู่ตลอดเด้อจ้าพี่น้อง FC แต่ว่า ถึงหาผู้ใดบ่เห็นอ่านแม่ตีนี่แม่ตีก็บ่ได้ส่งให้เด้อทาง LINE จ้า ส่วนทาง LINE นี่แม่ตีก็เห็นว่าอ่านแล้วจังซี่แม่ตีก็สิส่งให้
ค่ะ
แบบที่ว่า คันเพิ่นบ่อ่านแม่ตีนี่แม่ตีก็คือว่า ก็บ่ได้ส่งล่ะจ้า
ค่ะ
ทั้งไลน์ที่นี่แม่ตีสอนให้ฟัง
จ้า
แบบที่ว่า บ่อนว่าสิหอนได้หอนส่งโลดดิผู้ใดอ่านแล้วจังซี่ก็ส่งเลขให้เพิ่นคือเก่าแสดงว่าเพิ่นยังนำติดตามแม่ตีอยู่จังซี่พี่น้อง FC 300ท่านก็ได้จ้า
อืมค่ะแม่ตีคะ
บัดนี้ ว่าแต่ว่าให้อ่านแม่ตีแม่ตีก็สิส่งให้ สิเข้าสิหลุดนี่ก็อย่าว่าแม่ตีเด้อจ้าเด้อพี่น้อง FC ก็แม่ตีก็สิให้คือเก่าล่ะเพราะว่าชีวิตแม่ตีนี่มาอยู่กับ เลขคณิตล่ะจ้า
<laughs> ค่ะแม่ตี
บัดนี้เมื่อคืน ก็ว่าฝัน เมื่อคืนก็ว่าฝันอยู่ก็ว่าฝันได้15นี่ล่ะจ้าไปว่า ฝันสองกอกค่ะแม่
จ้าแม่ตีคะ
ฝันสองกอกคนก็มาเต็มบ้านแม่ตีอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
คนมาเต็มเฮียนแม่ตีบ้านเลขที่ก็15ล่ะจ้า
อืมค่ะ
ว่ามื้อนี้ก็เลยได้มาซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้ที่2ใบบอกมื้อนี้
แม่ตีซื้อตัวใดคะมื้อนี้
มื้อนี้ซื้อ15
ค่ะ
มื้อ ซื้อ15กับ61
ค่ะ
61แล้วก็20นี่ล่ะ21นี่ล่ะแม่ตีซื้อไว้อย่างละใบ2ใบแม่จ้า
ค่ะ
อันล่ะแต่ว่าเลข09นี่บ่มีดอกหาแล้วว่าสิเอาอีกยังบ่มีอยู่นี่นะ
อืม
เลขมันดังว่าซั่น
ค่ะ
ว่าเลขดังว่าซั่นแม่ตีดังแม่ตีก็ซื้อไว้แล้วล่ะซั่นดอกว่า
ค่ะ
นี่ล่ะอันนี้ก็ชวนเว้าถึงเลขรัฐบาลไทยเด้อจ้าพี่น้อง FC ก็2120 61 60นี่ล่ะเลขรัฐบาลไทยเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนบ้านก็ตั้งหากเด้อจ้าเด้ออันนี้ที่ว่าแม่ตีเว้าเรื่องอัน
ค่ะ
ลอตเตอรี่ ตัวนี้แม่ตีซื้อแล้วจ้า
ค่ะ
นี่ล่ะเท่านี้ก็มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง FC แอดก็มีเท่านี้ล่ะจ้า
จ้าแม่ตีค่ะขอบคุณค่ะ
แค่แนวทางเนาะจ้าเนาะ
จ้า
จ้านี่ล่ะพอเวลาบ่ล่ะแอด
พอเวลาค่ะแม่ตีค่ะ
จ้า
จ้าขอบคุณแม่ตีค่ะ
นี่ล่ะ จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางข้ามโค้งจากแม่ตีนะคะพี่น้องคะเลขในตารางของแม่ตีค่ะ920367นะคะพี่น้อง920367วิ่ง2กับ7จับคู่ค่ะพี่น้องคะ2609397074799141 8445 15 32 42 626 039 279 4 4 5ตัวกัน44กับ81ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้แม่ตีแล้วเน้น26093970747915 44นะคะพี่น้องคะเน้น4คู่ค่ะพี่น้องคะ26093970มื้อนี้เน้นเม็ดเดียว นะคะเม็ดเดียววันนี้เลยค่ะพี่น้องคะ26เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องแนวทางของแม่ตีค่ะงวดที่ผ่านมาเขาเลขในตาราง9669นะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะ แนวทางจากแม่ตีค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่ตีค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแนวทางข้ามโขงจากแม่ตีค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องคะแอร์กสิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ